สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะครับ เป็นตัวหัวพ่นหมอก ตอนนี้หัวพ่นหมอกในบริษัทเราเนี่ยจะมีตัวที่เด่นๆเนี่ยอยู่สองรุ่นนะครับผมคือรหัส สามเจ็ดสี่ขีดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ กับ สามเจ็ดสี่ขีดสิบเอ็ด ดับเบิลยู นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีจุดเด่นตรงไหน ตรงนี้จะมีจุดเด่นตรงที่ว่าเขาเนี่ยให้ปริมาณน้ำค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็การเป็นหมอกเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ น้ำจะมากกว่าตัวนี้ ตัวนี้จะเหมาะกับการที่จะให้น้ำพืชหรือว่าให้น้ำเห็ดในกรณีที่เราต้องการความชื้นค่อนข้างสูงนะครับ ส่วนตัวนี้มีข้อแตกต่างคือเขาสามารถปิดและเปิดได้ การให้น้ำจะต่ำกว่าตัวนี้นะครับผม เราไปดูการใช้งานจริงกันนะครับ นี่นะครับ เป็นตัว สามเจ็ดสี่ขีดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้เป็นรหัส สามเจ็ดสี่ขีดหนึ่ง ธรรมดา จะให้น้ำ ที่เป็นละอองค่อนข้างดีนะครับ แต่มีจุดเด่นคือการให้น้ำในปริมาณมากนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถลดน้ำพืชหรือว่าให้น้ำกับผักที่ต้องการความชื้นสูงได้นะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับ เป็น สามเจ็ดสี่ขีดสิบเอ็ด ดับเบิลยู นะครับ การให้น้ำจะค่อนข้างน้อยกว่าตัว สามเจ็ดสี่ขีดหนึ่ง ธรรมดานะครับ เป็นหมอกเป็นละอองได้ดี แต่ตัวนี้มีจุดเด่นคือเขาสามารถที่จะปรับ ให้มีปริมาณน้ำมากขึ้นได้นิดนึงนิดหน่อยนะครับ รวมถึง จุดเด่นจริงๆของเขาคือการปิดน้ำนะครับ ตัวนี้ นะครับ ทั้งสองตัวคือสินค้าที่ เป็นพระเอกของเรานะครับ สนใจ สอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ